อ๋อทีเดียวดีกว่ามาทีเดียวเลิกเลย แค่นั้นแหละมาครับผมมาหน้าจ่ายสวยจัด และสีแดงอู้สองแสน กะพอเลยจ้า เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ตารางการจ่ายกันนิดนึงนะผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะอ่า ตารางการจ่ายคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะผมอ่า มามามา เดี๋ยวเราเริ่มเบรกกันที่ตะค่าพังก่อนเลยว่าสูตรเนี้ยสูตรใหม่นะครับผมสูตรแบบสูตรใหม่เอี่ยมเลยว่าจะเข้าเยอะขนาดไหนนะผมมามา เข้าเยอะขนาดไหนทำใจเธอดูเข้าเยอะขนาดไหนทำใจเธอดู หาวายกันก่อนเลยครับอันดับแรก โอ้โหเผอิญว่าวายไม่หล่นให้กดเลยดิ วายไม่หล่นให้กดเลยดิอุ้ยเก้าร้อยแปด วายไม่หล่นให้กดเลยทุกคน มาดิต่อ เฮ้ยเข้า scatter เหรอ ไม่เข้าว่ะแต่หน้าแดงต้องออกแล้วว่ะหน้าแดงต้องออกไม่ได้หวัง scatter นะหวังหน้าแดงตอนนี้ อืม ขนาดไม่หวัง scatter scatter ยังให้เข้าอ่ะอยากเอาหน้าแดงอ่ะ เดี๋ยวเราแบบว่าเทอร์โบกันไปก่อนเลย เฮ้ย เออ ร้อยหกสิบ เออร้อยห้า เออร้อยเก้าสิบ เอ้ยสี่ร้อยสี่สิบ ไม่ออก ก็ยังไม่ออก ก็ยังไม่ออก ก็ยังไม่ออกอืม ไม่เข้าเลยวะ ไม่เข้าเลยวะ แต่อยากได้วายไงขอวายอ่ะ พยายามกดให้มันเจอวายอยู่นี่ เออ ไปซะแล้ว เอาดีเข้าอีกเหรอ จะเข้าอีกเหรอ เออเออเออ ไปครับผมไปลุ้นกันในนี้ต่อครับผม ลุยฮะ เออสามร้อยเก้าสิบเบาอยู่ มาเจอวายแล้วนะ เจอวายแล้วแต่มันอยู่ใน scatter ดิ อืมไม่โผล่เลย ไม่โผล่เลย นะครับผม วาย ไม่โผล่ วาย ไม่โผล่จะกดเข้า scatter นะถ้างั้นนะ เออหน้าแดงมาสวยงาม เอาสิหน้าชมพูไปปะ เออ หน้าชมพูต้องมาปะเออหน้าอะไรก็ได้หน้าชมพูปะ หน้าชมพูต้องมาแล้วปะ อืมไหลไปไหลไป เออห้าพันเก้า เออพันสาม สวยงาม ผมกะว่าตอนแรกจะเอากะเอาเข้าสูตรนะแต่ไม่ทันได้เข้าสูตรแล้วมันก็ดูทรง เออ เหมือนเราไม่อยากให้เข้าสูตรอ่ะเหมือนไม่อยากให้เข้าสูตรอ่ะ นะครับผมมาผมขออีกสองทีพอเลยนะ อ๋อทีเดียวดีกว่ามาทีเดียวเลิกเลย แค่นั้นแหละมาครับผมมาหน้าจ่ายสวยจัดและสีแดงอู้สองแสน กะพอเลยตาเนี้ย อืม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม